ล่ะ
508
เฮ็ดสังฆทานให้เช็ดบุญให้
ชื่อจังไดเนาะแม่เอ้ยชื่อจังไดเนาะก็หน่อย
บอกลูกแม่
โอ้ยซื้อมาแม่นวล
แม่นวล
ซื้อแม่นวลมาหลายคนหนึ่งคนไหนมา
เออถือคนทุกคนนั่นล่ะ
แม่ก็ไม่รู้เสียจังได้แม่ก็รู้แม่ บ่มีทางเลือกอีหลี แม่อยากไปเกิดแม่บ่มีทางเลือกอีหลีลูก
มื้อนี้ลูกหลานก็ได้หอมหำนำมา ด้วยมีจิตจำนงหมายอยากขอกราบไหว้แล้วขะน้อย อยากมีบุญตำตอง อยากมีบุญตำต่อเฮ็ดบุญพลาลำแต่ศาสตร์ก่อนให้ตาวมาสั่นแล้ว จึงได้นำธูปเทียนดอกไม้พร้อมเหล้าไหและไก่โต วันกอกยากันนำมาบากหมากผู้ก็มีพร้อมสั่นแล้ว คันแม่นเจ้าที่เจ้าทางเจ้าผู้ฮับหูในแหลกแกน ให้มาเป็นประธานห้อยหำห่อนด้วยบัดนี้พอเอ้ย คันแม่นเจ้าอยู่แล้วได้ยินแควอยู่ไกล ก็ให้เจ้าฝ่าวลงมาฝ่ายฝ่าวนำมา มาสมห้อมพิธีคำของขน่อยเด้อ จุดเทียนให้แม่แน่กันแล้วขน่อย คันเป็นหีดเก่าเจ้าให้เจ้าว่าดอกน้ำถือ หีดอันนี้เป็นหีด12ข้อง14ได้นำพิธีนี้มาเจิมดอกสั่นแล้ว ขอเสด็จแม่เจ้าจงให้ตาวดอกน้ำมา สิเลื่อยเป็นงูมากกะดีสิลอยมานำอากาศกะดีให้มามิดแม่นดอกกายของผู้ขาดดอกสั่นแล้ว ขออนุญาตครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นปกปักรักษาในโตลูก ให้เปิดทิศเปิดทางองค์พ่อแก่กะดี องค์พ่อปู่ฤาษี108กะดี ให้เปิดทิศเปิดทาง ให้ลูกได้สัมผัสได้ คันแม่นแม่พร้อมแล้วให้แม่เจ้านั้นนำมามาเด้อแม่เอ้ยคันแม่นแม่ได้ยินแล้วให้เจ้านั่นตอบมาให้เจ้านั่นลอยมาเลื่อยมาน้ำอากาศ ให้เจ้ามาน้ำดินพร้อมน้ำน้ำนองก็ดี ให้เจ้ามาน้ำลมพร้อมให้มาสู่ลูกนี่ให้ได้ฮับหูและเจรจาดอกแม่เอ้ย องค์ธิดาคำแก้วผู้เพิ่นอยู่เหนือน้ำเบื้องหน้า ผู้เพิ่นประท่านวัดให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้นี่ก็ให้มาพร้อมนำตองสั่นแล้ว ลูกสิเปิดทิศเปิดทางเราได้บัดนี้เปิดโตลูกให้น้ำพอง บริวารก็มีมา พร้อมทั้งสิให้ลำบริวารอยู่เบื้องหน้าเอามาประกันไว้ เป็นที่ตั้งดอกจำเลยลูกสินำไว้ให้แม่นั่นได้ฮับเมื่อเป็นบริวารแก้วบริวารขวัญดอกสั่นแล้ว คันแม่นแม่หูแล้วได้ยินพร้อมน้ำตองขอให้แม่มานำกินถูกที่ลูกเว้านี่ให้ห้องน้ำดอกสั่นแล้ว พัดไปหอดเจ้าดอกย่ามใด แม่นต้องคาถาอันใดก็ดีให้แม่นั่นมาโลดมาโลด มาตามมนต์ลำพายมาหาลูกแน่ ลูกขอเปิดทิศเปิดทางให้มาสถิตใดกายลูกนี่พร้อมสิฮับเอาสั่นแล้วแม่เอ้ย แม่เอ้ยทุกอยากหายจังได้ขายนำมาลูกหลานอยู่นี่อยากมีบารมีจังได้นำมาพร้อม บายสีอยู่เบื้องหน้านี่พร้อมไข่ต้มและไก่โต ลูกได้นำขอคารวะแด่องค์แม่เจ้า ขอให้แม่เจ้าจงนอบน้อมและนำมาสถิตอยู่เหนือกระหม่อมมาสิงในโตลูกบอกกล่าวโตดีให้หูเห็นดอกเป็นใจให้ได้เป็นเศรษฐีในเมืองแม่นเศรษฐีในเมืองคนนี่ มนุษย์นั่นเพิ่นต้องใส่เงินแหลกเงินมนุษย์นั่นเพิ่นใส่ศีลวาสนาแห่งบ่มีน้ำตนจังได้มาขอเจ้าดอกสั่นแล้ว ผู้มีศีลคำบารมีอันยิ่งใหญ่ผู้มีเงินทองประสิทธิ์ใดเสกใดก็ให้ลูกมนุษย์ตนในเด้อแม่เอ้ย มาแล้วบ่น้อแม่เจ้าธรณีผู้ยิ่งใหญ่เปิดทิศเปิดทางให้ลูกแน่ขะน้อยให้เพิ่นนั่นได้ต่อยนำมา มารับเอาของเซ่นไหว้มารับเอาของที่ลูกให้ในมือนี้เป็นที่ดีและที่ตั้ง คันแม่นเจ้าเมืองแม่นได้ยินเสียงก็มาพร้อม กินถูกหนีล่องลอยไปในวัดนั่นผู้อยู่ณเบื้องหน้า หลวงปู่น้อยเจ้าขาผู้เพิ่นอยู่เพิงผ้าผู้เพิ่นอยู่คำบุญตั้งแต่เก่าหนหลังก็ให้ซอยเด้อขะน้อย หลวงปู่พี่ก็ดีผู้เพิ่นมีอายุสูงผู้เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสคนที่สองก็ให้ป้องนำซอย แม่ซี่ดำก็ดีให้เจ้าคอยนำผ้าให้เจ้าเปิดแสงสว่างนี่ให้มาต้องในโตลูก คันแม่นนาคราชเจ้ามีจริงคือดังว่าจะให้มานำ ล่มพ่ายนี่ต้องลูกแน่ดอกสั่นแล้ว แม่ต้องการอันใดแม่อยากได้อันใดลูกสิพร้อมนำให้บ่ได้ขาดบ่ได้ขีนดอกแม่เอ้ย ว่ามาเด้อ แม่นเสียงเขียนดำของลำร้องสิปองใส เสียงเอิ่นเจ้าให้กำแก้วมาสู่สถิตกายกะมอมโตผู้ขานี่สิขอลำหลอกเสียงเอา องค์พระนาคราชเจ้าสิร้อยรำดอกน้ำมาลูกสิขอทำพิธีขอพิธีขายานี่ให้เป็นที่ตอกต้องค่ะ เจ้าอยากได้หยังหนอแม่เอ้ย สินไหมเป็นโลกกะสินำมาให้ฝ่ายอันใหญ่กะสินำมาพร้อม แม่อยากได้อันใดเว้ามาเบิงต้องมาเบิงลูกสิตั้งจิตให้มาติดที่กายลูกให้มาต้องที่ขมอมให้มาป้องที่บ่าให้มาแตะมองไหลให้มาเข่าโตลูกเขาก้อมมังกะมอมให้มาซูนกิ้งข่อยให้ได้เว้าน้ำเจ้าบัดนี้ข่อยสิล่ำเอาให้เจ้าคำมาคอยมาเด้อแม่เจ้าหน่อยให้มาซอยลูกนี้ให้มีโศกดอกมีไส้ลูกสิขอเลขโศกนี่เป็นโรคของมนุษย์มันต้องใส่เงินอัดเพื่อสิแปลเป็นเงินไทยออกสิมาเป็นใบเป็นพ่อเจ้าอยู่หัว เป็นสีใบแดงแดงเป็นสีใบมนมนเป็นสีใบดีดีที่เพิ่นเอิ้นเป็นแบ่งพันก็ให้มีเงินตองอันนั้นนั่นสิว่าสิได้จ้างสิได้ร่ำสิได้คองสิได้มองให้แม่เจ้ามาคองต้องขามอมลูกหลาต้องขามอมบ้าซ้ายต้องขามอมบ้าขวาต้องขามอมมองขามองแขนก็ได้ต้องขามอมมองเอิกต้องขามองมองหลังต้องขามอมมองใดปองใดมีพร้อมให้เจ้าแม่เจ้าเขามาเด้อแม่เอ้ย มามาพร้อมมาพร้อมมาตองมามาพร้อมมาตองมาตองคุณครูบาอาจารย์อย่าได้ถือกินของอย่าได้ของอย่าได้กัน เสียงสักนี่อย่าได้กันปิดอ่องอย่าได้กันหันใดให้เพิ่นเขามาตองลูกสิล่ำถวายทองล่ำบอกล่ำกล่าวสิขอเอา คาถานี่เปิดปองแก่เจ้าให้เจ้านั่น เข้ามาสิเขาทางด่านเจ้ามาแข็งแท้ อาจารย์เจ้ามาดีแท้หาหมองเขากับบ่พอยื่นแนมอยู่เทิงหน้าเฮ็ดจังไดสิได้เข้าเฮ็ดจังไดสิได้เว้า คันบ่เข้าบ่เว้าก็บ่ได้ฮู้จักว่าบ่ได้เว้าบ่ได้ว่าลูกสิเฮ็ดจังไดอาจารย์เพิ่นก็แข็งแรงเพิ่นบ่ยอมพอแก่นั่นเพิ่นบ่เปิดให้เข้าเลย เข้ายาก ลูกหลานก็บ่ฮู้แล้วขะน้อยเพราะว่า มันเป็นชุลหุกในเวลามื้อเดียว อ่ะอย่าเพิ่งไป นั่งลง
นั่งหัว
นั่งอยู่หั่นล่ะ
อ่ะ จากหัวไปเท้า เอาทีละลูกนะลูก จากหัวไปเท้านะ อ่ะ พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดพุทธัง ธัมมังพุทธัง
ไม่ได้อยู่ในห้อง
อา ของ
ทุกคนไม่ไปอยู่ในห้อง
ครูบาอาจารย์ผู้ปกปักรักษาในตัวลูกเปิดทิศเปิดทางเปิดช่อง ให้แก่เจ้าที่เจ้าทางให้แก่องค์นาคราช เจ้าสถิต อาจารย์ของลูกด้วยเถิดนะเจ้าค่ะ เพื่อบอกในสิ่งที่ ลูกมาขอในวันนี้ลูกมาขอความโชคดีขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากองค์นาคราชหากแม้แม่ต้องการที่จะให้ลูกทำพิธีในครั้งนี้เพื่อจะสำลิดผล หากพิธีแม่มดที่ลูกได้ทำในวันนี้จะสำลิดผลก็ขอให้ ไข่ที่อยู่ในเท้าของลูกนี้ เมื่อลูกลงไปในกายยนต์ขอให้มีช่องขอให้มีประตู ขอให้เข้าได้ด้วยเถิดครูบาอาจารย์เจ้าขาลูกขอขมากรรมนะเจ้าคะ ขอครูบาอาจารย์จงได้โปรดเมตตามนุษย์เหล่านี้ด้วยเถิด ให้ลูกได้สัมผัสในสิ่งที่ลูกมาในวันนี้เพื่อทำเพื่อ บุญทำเพื่อบารมี ทำเพื่อ
มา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 
เอาหยัง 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 เอาหยังเร็ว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  เร็วเร็วเอาให้มาข้าวเดียวเอาให้มาข้าวเดียวลูกเร็วเร็ว
โอ้ย
อยากได้บุญ อยากได้บุญแห้ง
เออลูกหลานเฮ็ดบุญให้
อยากไปเกิดไม่อยากฝ่าวัดไม่อยากฝ่าสมบัติไม่อยากฝ่า อยากหนี
เฮ็ดน้ำ
อยู่แล้วอยู่แล้วไม่อยากอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
บอกลูกบอกหลาน
ก่อนเลยก่อนแล้วปลดปล่อยให้แม่นะลูกปลดปล่อยให้แม่นะปลดปล่อยให้คนในวัด
มีโซ่ไม่ใช่ให้มีโซ่ไม่ใช่ที่แม่เอ้ย รับปาก
ให้ได้สามโต้หรือแม่เด้อลูก
ได้
เออเดี๋ยวสังฆทานให้ทำบุญทำทานให้ได้สามโต้หรือแม่
ลูกที่รับไว้นี่คันได้แม่เอาหยังแม่ให้ได้เบิด
แม่อยากได้หยังเสียให้น้ำหมดล่ะ
508
จ้า
แล้วเฮ็ดน้ำแม่หมด
เฮ็ดน้ำแม่อันนี้ว่า
660ข้างล่าง6600
จ้า
เอาไปเลยบ่ห่วงเอาไปเลย เอาไปเลย เอาบุญมาเอาไปเลย เอาไปเลย เอาไปเลย
ได้ลูกเฮ็ดน้ำทำตามแม่เอ้ยลูกบ่ลืมดอก
ลูกแม่ทำมาเลย
เออ ที่ทำบุญให้ละ ไปเกิดสถาน
สงสารหลวงพ่อ มันตายห่า มัน ตายห่าหมด
ฮู้แล้วล่ะ
ตายห่าหมดเลย
ฮู้แล้วฮู้แล้ว
ตายห่าหมดหมู่บ้าน
ฮู้แล้วละ
ฮู้แล้วล่ะขน้อย
บ่มีคนเฮ็ดบุญให้เลยก็ได้คนเลย
เออ
แม่เอ้ย คันแม่ให้เด็ก
ตายห่า มันห่าตายหมดเลย
ไม่ดีละ เดี๋ยวไปเกิดสถาน
ขอให้ได้
สงสารหลวงพ่อเด้อ สงสารหลวงพ่อเจ้า ตายหมด เด็กน้อยเด็กแดงตายหมด
เฮ็ดให้น้ำทำตามละแม่ คันลูกก็ได้
บ่ฮู้
บ่ฮู้ ฮู้แล้วล่ะ
ฮู้แล้วล่ะ บัดนี้แม่เอ้ย รับเอาเบิดล่ะ ลูกเฮ็ดนำ
สร้างบุญทำทาน
สร้างบุญนำละแม่
กองทัพกันนี้ หนีกองทัพมาหลีเฮ็ดบ้านใหม่ ไทยมันก็นำฆ่า ไทยนำฆ่านำตี แม่ก็หนีมา หอบลูกหอบหลานมา บ่หา ตายหมด ตายหมดเลย
ขน้อยฮู้แล้วล่ะขน้อย
เออ รับฮู้แล้วแม่เอ้ย
ลูกหลานบ่ฮู้ ก็ให้ลูกหลานได้หลายๆ เด้อ
เฮ็ดสังฆทานให้
ชื่อจังไดเนาะ แม่เอ้ย ชื่อจังไดเนาะ ขน้อย
บอกลูกแม่
โอ้ย ชื่อว่าแม่นวล
แม่นวล
ชื่อแม่นวล มาหลายคนหนึ่ง
เออ คนไหนมา
แม่ก็บ่รู้สิเฮ็ดจังได๋ แม่ก็รู้ แม่บ่มีทางเลือกอีหลี แม่อยากไปเกิด แม่บ่มีทางเลือกอีหลีลูก
เออ สาธุ สาธุ เออ เฮ็ดน้ำ สร้างน้ำทำบุญให้
อย่าลืม อย่าลืม
บ่ลืม บ่ลืมดอกแม่ บ่ลืม บ่ให้ไผใดลืมดอก ลืมบ่ได้
ลืมบ่ได้ เคารพนับถือตลอดล่ะแม่เอ้ย
เอายาดมเลย
ขวดยา ขวด ขวด มียาดมบ่
เอายาดมเลย
บ่ฮู้ หนูก็เพิ่งมา หนูอยากรู้
0 0 6 6 0 0 2 8
ข้าเมียที่เปิดมีเปิดได้ขึ้นนะ
คนโบราณสัจจาวาจามีจริงทุกประการ สัจจาคนโบราณบ่มีต้มบ่มีตั๋ว ทางลูกก็คือกัน คันแม่นได้อีหลีได้มาคือจั่งว่า ลูกก็สิเฮ็ดตามสัจจะ บ่ให้ผิดให้พลาดอันใดเลยทุกประการ ให้ได้สมดังมาด สมดังปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่างสัญญาไว้สินำมาถวายแก่แม่เจ้าดอกซั้นแหล้ว องค์ฆราวาสท่านผู้เพิ่นเป็นใหญ่ พระเดชพระคุณเจ้าผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้ว ขอให้เป็นนินัดมัดหมาย ให้แน่นคือจั่งข้าวต้ม ให้แน่นคือจั่งตอกกล้า มัดไว้อย่าได้ขาด ให้เชื่อใจในโตลูกที่นำมาถวายพระเดชพระคุณท่านดอกขะน้อย องค์ปู่น้อยเจ้าขา คันแม่นพระเดชพระคุณลำบาก มีเหตุการณ์ที่ว่ามันแฮงรุนแรงเหลือเกินสิคณานับ
ลูกเกิดมาลูกก็บ่เคยเห็นอิหยังสิลำบากขนาดนี้ และตนอยู่ขะน้อย ลูกบ่ฮู้ว่าการตายสิหยังจึงค่อยสิหนักขนาดนี้ ลูกบ่ฮู้โบร่ำโบราณสิมีแบบนี้ ลูกขอโทษขออภัยคันแม่นลูกมารบกวน แต่ว่าคันได้อีหลีลูกก็สินำมาถวาย บุญลูกสินำซักให้ แม่บ่ได้ขาด หลวงปู่บ่ได้ขาด หลวงปู่เจ้าหา ประทานอภัยให้ลูกในมื้อนี้ที่มารบกวน ลูกก็บ่ฮู้ว่าการตายในหมู่บ้านนี้มันสิเป็นจั่งซี้ ลูกก็เสียใจอยู่ขะน้อย มันก็รุนแรงคือว่านั่นล่ะ มื้ออื่นลูกสิไปเฮ็ดบุญให้ก่อน ให้พ่อได้บางเบา ให้ย่าได้บางเบา ให้คนโบร่ำโบราณ ผู้นามสกุลผู้เป็นมาอยู่ก่อนลูกก็สิเฮ็ดให้ ให้ถืกนะย่า ให้ได้ สิได้มีพลังบุญมาเฮ็ดให้หลายๆ สิได้ไปผุดไปเกิด ขอขมาเด้อขะน้อย คันแม่นลูกเฮ็ดอันใดผิดพลาดก็ดี มาลบมากวนก็ดี บ่มีจิตสิโลภ แต่ทุกคนนั่งอยู่ในนี้สัญญาสิเฮ็ดให้ สิซักบางสกุลให้ สิเชิญพระมาเฮ็ดบุญบ่ได้ขาด คันแม่นร่ำแม่นรวย สิเฮ็ดฮอดบุญใหญ่ให้พุ้นเนาะแม่เนาะ
จ้า รับปากเฮ็ดจ้ะ
ขอขมากรรมเด้อขะน้อย สาธุ
แต่ถ้าแม่ไม่เป็นคนที่ดีนะ แม่โดนเขาหักคอตายไปตั้งนานแล้ว แม่เป็นคนดีที่ทำบุญให้เขา เขาก็พอได้มีอานิสงส์บ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นมูเนี่ยเด้อ 38 ครับ 38 เด้อครับเด้อ ธูปนับได้ 38 ครับ
38 38 เหรอลูก
ครับผม
ก็ 38 เพราะว่ามันมีศูนย์อยู่แล้วไง ที่ให้มาก็38 8 กับ 8 กับ 3 มันแทน